โปรดทราบ ขบวนรถเที่ยวครึ่งที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่ หก รถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่ หนึ่งสาม รับส่งผู้โดยสารต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ สำรองที่นั่งไว้กับรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่ หนึ่งสาม ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ นำสิ่งของและสัมภาระ รอการโดยสารชานชาลาที่ หก ครับ Attention please, passenger with to travel by Express Train train number one three from Bangkok to Chiang Mai. Please wait for the train at platform number six. Thank you. โปรดทราบ ขบวนรถเที่ยวครึ่งที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่ หก รถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่ หนึ่งสาม รับส่งผู้โดยสารต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ สำรองที่นั่งไว้กับรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่ หนึ่งสาม ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ นำสิ่งของและสัมภาระ รอการโดยสารชานชาลาที่ หก ครับ Attention please, passenger with to travel by Express Train train number one three from Bangkok to Chiang Mai. Please wait for the train at platform number six. โปรดทราบ ขบวนที่ หก ปลายทางเชียงใหม่ นำสิ่งของและสัมภาระ รอการโดยสารชานชาลาที่ หก ครับ Attention please, passenger with to travel by Express Train train number one three from Bangkok to Chiang Mai. Please wait for the train at platform number six. Thank you.